สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ Mazda สอง Skyactiv นะครับ ลูกค้ามาเปลี่ยนของเหลวนะครับ มีน้ำมันเครื่องกรองเครื่องแล้วก็น้ำมันเกียร์นะครับ มาดูนะครับ ว่า Mazda สอง มี ใครกำลังใช้อยู่นะครับ ที่มันขึ้นไฟเครื่องมือนะครับ รูปประแจนะครับ มาดูวิธีรีเซ็ตกันเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับผมลองสตาร์ทใหม่ เนี่ยนะครับ ไฟประแจตรงนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจครับ หรืออาจจะ เข้ามาให้ผมเช็คได้นะครับ มาดูนะครับ เนี่ย วิธีรีเซ็ตนะครับ เราต้องตั้งใหม่หมดเลยนะครับ เนี่ยเลื่อนไปที่ เมาส์นะครับ ไปที่ตัว A นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่บำรุงรักษานะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ตามกำหนดนะครับ แล้วก็ คลิกมาที่ รีเซ็ตนะครับ เนี่ยนะครับ รีเซ็ต เรากดออกนะครับ แล้วก็เลื่อน เลื่อนมาที่การเปลี่ยนยางนะครับ แล้วก็ รีเซ็ตนะครับ แต่ต้องแจ้งลูกค้าด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ผมมาเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องนะครับ รีเซ็ตนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเรารีเซ็ตออกใหม่หมดอย่างนี้ เนี่ยนะครับ มาดูกันครับว่าไฟ รูปประแจหายแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนยางก็แจ้งลูกค้าไปสลับยางด้วยนะครับ ถ้าเราทำรีเซ็ตตัวไหนก็ต้องแจ้งลูกค้าด้วยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับ